สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter พื้นที่สื่อสารจากภาคพลเมืองที่คุณก็เป็นนักข่าวได้ค่ะ หนึ่งสัปดาห์แล้วค่ะที่สมาชิกเครือข่ายปกป้องอันดามันจากถ่านหินสองคนนั่งอดอาหารอยู่หน้ากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลยกเลิกโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินที่จังหวัดกระบี่เนื่องจากจะส่งผลกระทบต่อชีวิตของคนที่นั่นและการท่องเที่ยวค่ะนอกจากนี้พวกเขายังยื่นเสนอเรื่องของพลังงานทางเลือกและบรรยากาศที่เกิดขึ้นมีภาคประชาสังคมแวะมาเยี่ยมและให้กำลังใจทั้งสองคนอย่างต่อเนื่องไปติดตามรายงานจากคุณอาอิชะแก้วนพรัตน์นักข่าวพลเมืองมหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ
วันนี้ผ่านมากว่า หนึ่งร้อย ชั่วโมงของการอดอาหารของประสิทธิ์ชัย หนูนวล และอัครเดช ชาคจินดา เพื่อเสนอให้รัฐบาลทบทวนโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหิน ที่จะส่งผลกระทบต่อวิถีชุมชน และทรัพยากรในทะเลอันดามัน หากมีการก่อสร้างโครงการ แผ่นป้ายผ้าทุกแผ่นที่เห็นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นป้ายข้อความรณรงค์ หรือป้ายข้อความให้กำลังใจ เหล่านี้ล้วนบ่งบอกถึงวัตถุประสงค์ในการทำกิจกรรมครั้งนี้
กระบี่ไม่อันดามันไม่ควรจะถูกทำลาย เราทุกคนก็พูดเหมือนกันว่า ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยประเทศเราควรจะมีพลังงานสะอาด ซึ่งกระบี่ก็ยืนยันว่าสามารถทำได้ โดยไม่จำเป็นต้องใช้ถ่านหินครับอันนี้ ทุกคนที่มาเยี่ยมก็คิดเห็นตรงกัน
ถ้าหากว่าอันดามัน มีโรงไฟฟ้าถ่านหินเกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี่ครับ เพราะผมมองว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่ทุกคนต้องให้ ความสนใจ คาดหวังว่าในการทำสิ่งนี้จะทำให้ทุกคนตื่นรู้แล้วรู้สึกว่าหวงแหนในทรัพยากรธรรมชาติที่เรามีวิถีชุมชนท้องถิ่น การพัฒนาที่เราสามารถเลือกจัดการตนเองได้ในท้องถิ่นอันดามันครับ
ในแต่ละวันจะมีมิตรสหายมาเยี่ยมเยียนและให้กำลังใจ นั่งเป็นเพื่อน ร่วมพูดคุย รวมทั้งอาจารย์จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง และนักร้องวงคีตาญชลี ที่มาสร้างสีสันและร้องเพลงให้กำลังใจกันและกัน
ก็วันนี้นะคะมาให้กำลังใจกับพรรคพวกแล้วก็คนที่มีความคิดในการที่จะรักษาสิ่งแวดล้อมรักษาพื้นที่รักษาวิถีชีวิตของจังหวัดกระบี่เอาไว้นะคะ แล้วก็มันไม่คุ้มค่าเลยค่ะที่เราจะเอาพื้นที่ที่สวยงามแล้วก็เต็มไปด้วยทรัพยากรธรรมชาตินะคะไปแลกกับ มลพิษต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วก็บทเรียนเนี่ยเราเคยได้รับมาแล้วที่แม่เมาะจังหวัดลำปางนะคะไม่ใช่เป็นคนภาคใต้แต่ว่าเป็นคนภาคเหนือเราได้เห็นถึงผลกระทบเหล่านั้นแล้วซึ่งมันไม่ควรจะเกิดขึ้นกับประเทศเราอีก
การอดข้าวเนี่ย บางคนอาจจะดูว่า มันเป็นเรื่องเล็กน้อยอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนกับการเสี่ยงชีวิตนู่นนี่นั่นแต่ว่ามันคือการอดทนต่อความทรมานของตนเองซึ่งเขา ยอมรับความทรมานเนี้ยเพื่อรักษาทรัพยากรไว้ให้คนทั้งชาติเพื่ออนาคตของเรา
ทั้งนี้ นอกจากเครือข่ายปกป้องอันดามันจากถ่านหิน ที่ร่วมกันแสดงจุดยืนเพื่อปกป้องแหล่งทรัพยากรหน้าบ้านของตัวเองแล้ว ยังมีผู้คนมากมายที่สนใจและให้ความสำคัญกับเรื่องทรัพยากร ทุกคนก็สามารถร่วมด้วยช่วยกันในการรณรงค์ บอกเล่า ส่งต่อความรักความหวงแหนอันดามัน เพื่อรักษาทรัพยากรที่มีค่าเหล่านี้ด้วยกันได้ นักข่าวพลเมืองรายงาน
นอกจากนี้ยังมีความเคลื่อนไหวในสังคมออนไลน์ค่ะ โดยเครือข่ายปกป้องอันดามันจากถ่านหิน ร่วมกับองค์กร change dot org ร่วมกันรณรงค์ขอผู้สนับสนุนจำนวน สามหมื่น รายชื่อ เพื่อยื่นข้อเรียกร้องต่อการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ให้ยกเลิกโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินที่จังหวัดกระบี่ ความคืบหน้าล่าสุดค่ะ วันเสาร์นี้จะมีการเชิญชวนอาสาสมัครมาร่วมกันวาดรูปปกป้องทะเลอันดามัน เพื่อสื่อสารกับสังคมว่าทะเลอันดามันเป็นของทุกคนค่ะ คุณผู้ชมเองก็สามารถร่วมเป็นนักข่าวพลเมือง โดยการสื่อสารเรื่องราวรอบตัวของคุณ และส่งมาที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพี บี เอส หรือทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง แปด ห้า เพราะพื้นที่สื่อพลเมืองเป็นของทุกคน แล้วกลับมาพบกับ c-reporters ได้ใหม่ สวัสดีค่ะ